สวัสดีค่ะอยู่กับบาคาร่าค่ะเซ็กซี่บาคาร่านะคะวันนี้นะจ๊ะน้องก็นำในกลุ่มอยู่นะคะวันนี้ก็จะมานำไม้แรกนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะรอบนี้โอ้โหสะดุดกระตุกนิดหน่อยนะคะไม้แรกของเราทุกคนค่ะไปที่น้ำเงินเลยน้ำเงินใส่ไปสองร้อยค่ะไพ่คู่ไพ่โบนัสไปค่ะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มที่น้องนำอยู่นะคะทุกคนค่ะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปมาได้เลยนะจ๊ะ <coughs> มาค่ะไม้แรกของเราทุกคนขอเปิดหน้ามาสวยๆเลยนะคะ เปิดมาโชว์ห้าอัดสี่เป้าว้าวไพ่คู่ทุกคนมาถึงไพ่คู่กับเจอไพ่บอด โอ้โหรอบนี้ไม่ได้ไม่เสียทุกคนค่ะมาถึงก็พาในกลุ่มลบเลยแต่ดีที่เราลงไพ่คู่ไว้นะคะทุกคนค่ะมา รอบนี้ต่อด้วยน้ำเงินทุกคนค่ะยังเหมือนเดิมนะคะเราจะดูเขาไพ่ฝั่งมาเก๊านะคะทุกคนค่ะเราจะดูเขาไพ่ฝั่งมาเก๊านะคะส่วนมากที่น้องดูเลยจะเป็นเขาไพ่ไม้ขีดทุกคนเขาไพ่ไม้ขีดคือน้องจะเป็นดูเขาไพ่หลักเลยนะจ๊ะ มาค่ะรอบนี้เปิดมา โอ้ย โชว์เอาโอ้โหหน้าเก้าเฉยเลยเอา เอาดึงห้ามาแปดหลังเฉยเลยทุกคนอารอบนี้บวกมาหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ อาพาบวกมาแล้วหนึ่งไม้นะจ๊ะตีกลับคืนมาได้ มาค่ะรอบนี้อุ้ยน้ำเงินหลุดเหมือนเดิมเป้า อ่ะรอบนี้ใส่ไปน้ำเงินเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครโอ้ยเฮียลงผิดลงผิดโอ้โหลงโบนัสไพ่คู่สองร้อยเลยจะบ้าเปล่าสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมบาคาร่านะคะทุกคนค่ะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะคะ มาเปิดไม้นี้มาสวยๆหน่อยโชะหน้าเก้าอัดขอบไปลูกอู้หูไพ่คู่มาอีกทุกคนป๊อกแปดไปจ้ะพร้อมไพ่โบนัสบวกมาสี่ร้อยสี่สิบค่ะไพ่คู่สวยงามเลย สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มที่น้องนำเล่นอยู่นะคะน้องแถมสูตรบาคาร่า เอ ไอ ให้ฟรีๆนะคะทุกคนค่ะเราแจกเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารสามารถใช้บัญชี วอลเลท ได้เลยจ้ะฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะฝากถอนครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำจ้ามารอบนี้เราตัดไปแดงทุกคนค่ะเรากลับไปที่แดงค่ะรอบนี้เขาไพ่ไม้ขีดจะหลุดไหมส่วนเขาไพ่หลักจะเป็นลูกคู่ต่อหรือเปล่า มาจ้ารอบนี้โชว์อู้หูหน้าเจ็ดซะด้วยอ้าวเจ็ดอัดสามเสยส่วนเราสองอัดเจ็ดปอกเก้าไปค่ะโอ้โหปอกรัวๆเลยทุกคนบวกมาสามไม้ค่ะ อ่าบวกสวยทุกคนค่ะบวกสวยจ้ะ มาตอนนี้กำไรตีได้ขึ้นมาพันแปดแล้วนะคะรอบนี้ตามน้ำเงินไปค่ะทุกคนค่ะที่เขาไพ่ไม้ขีดนะคะเราจะตัดไพ่ลูกคู่ของฝั่งเขาไพ่หลักนะคะรอบนี้ใส่เศษไปด้วยจ้ะ มาใส่น้ำเงินไปที่สองร้อยแปดสิบเลย มาถึงรอบเปิดแล้วค่ะโชะเจ็ดอัดสองมาอีกลูกโอ้โหป๊อกเก้าเฉยเลย โอ้โหรอบนี้พลาดทุกคนค่ะลบไม้ที่สองค่ะแรงมาก มาอีกไม้ทุกคนค่ะรอบนี้ไปอีกไม้ค่ะโอ้โห อ่ะรอบนี้ใส่ไปที่แดงเลยนะคะรอบนี้ใส่ไปที่แดงค่ะ ใส่แดงไปไพ่คู่ไพ่โบนัสไปเหมือนเดิมทุกคนค่ะใส่ไปสี่ร้อยเลยรอบนี้โอ้โหกระตุกโอ้โหเน็ตฉัน มารอบนี้ใส่แดงไปสี่ร้อยค่ะ โชโอ้สี่มาอีกแล้วอุ๊ย โอ้ก้าวหลังเฉยเลย เอารอบนี้เสมอไปอีกทุกคนรอดตัวไปค่ะ รอดไปทุกคนค่ะรอดไปรอบนี้เสมอ มาทุกคนค่ะรอบนี้ไปอีกไม้ค่ะ มารอบนี้ใส่ไปที่แดงเหมือนเดิมค่ะซ้ำแดงไป <coughs> ซ้ำแดงไปที่เดิมนะจ๊ะ มาไม้สุดท้ายที่เราจะนำในคลิปแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปนำในกลุ่มต่อนะคะทุกคนค่ะไม้นี้เราจะนำเป็นไม้สุดท้ายในคลิปแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะมา โอ้โหสี่แต้มกับบอดบอดไปหวายสองแต้ม ขอบมาก็พอ โอ้โหดึงเก้าเข้ากูจะบ้าดีนะสามแต้มเอาทุกคนค่ะวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่อยากบวกก็ตามไปในกลุ่มต่อนะคะทุกคนน้องจะนำประมาณยี่สิบไม้เลยตอนนี้ก็ทำกำไรมาได้ พันเจ็ดร้อย นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า